ศูนย์เก้าเก้า
เมืองนาลันทา เมืองนาลันทา เมือง
การเดินทางแสวงบุญเพื่อตามรอยพุทธศาสนาของคณะสาวิกาจากประเทศไทยวันนี้ คณะของเรามีจุดหมายอยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งห่างจากเมืองปัตนะในรัฐพิหารของอินเดียไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ราว เก้าสิบ กิโลเมตร พื้นที่บริเวณนี้ในยุคอินเดียตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษ เคยมีนักโบราณคดีจำนวนมากให้ความสนใจเดินทางมาขุดค้น เพื่อสำรวจหาร่องรอยพุทธสถานสำคัญ ที่หลวงจีนเฮียนจังเคยอ้างถึงในจดหมายเหตุโบราณ ซึ่งเล่าถึงการเดินทางสู่ดินแดนตะวันตกในสมัยราชวงศ์ถัง หลักฐานที่เขียนไว้ในจดหมายเหตุของหลวงจีนเฮียนจัง ได้กล่าวถึงมหาวิทยาลัยนาลันทา ซึ่งเป็นสถานศึกษาที่ให้ความรู้ศาสตร์วิชาต่างๆอันเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีความยิ่งใหญ่ มีชื่อเสียงขจรไกลไปตลอดทั่วทุกแคว้นในมัชฌิมาประเทศยุคนั้น นักสำรวจชาวอังกฤษที่เข้ามาสำรวจพื้นที่เป็นคนแรกคือลอร์ดฮามิลตัน การขุดค้นเริ่มขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบแปด แต่การสำรวจครั้งนั้นไม่พบที่ตั้งของมหาวิทยาลัย สิ่งที่ฮามิลตันค้นพบมีเพียงพระพุทธรูปและเทวรูปที่น่าสนใจอยู่สององค์ ซึ่งหากดำเนินการค้นหาต่อไป เขาจะพบว่า ซากโบราณสถานของมหาวิทยาลัยนาลันทานั้น อยู่ห่างจากแหล่งขุดค้นออกไปเพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น การค้นพบมหาวิทยาลัยนาลันทาเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม โดยนักสำรวจชื่อนายพลคันนิงแฮม คณะของเขาได้มาขุดค้นและพบโครงสร้างอาคารของมหาวิทยาลัยนาลันทา ซึ่งในขณะนั้นเห็นเป็นเพียงกองดิน ที่พูนทับอยู่จนดูเหมือนภูเขา ต่อมาคณะสำรวจได้เริ่มทำการขุดค้นตามหลักวิชาการโบราณคดี และปีนี้เองที่ได้เห็นรากฐานอันเป็นโครงสร้างของอาคารมหาวิทยาลัย ที่ปรากฏขึ้นอีกครั้งหลังจากสาบสูญไปจากสายตาชาวโลก ปัจจุบันพื้นที่ของมหาวิทยาลัยนาลันทา มีอาณาบริเวณวัดได้ประมาณ แปดสิบ ไร่ ทั้งหมดจึงถูกกันไว้เป็นแหล่งโบราณสถาน ภายใต้การดูแลของสำนักโบราณคดีอินเดียเมืองนาลันทาทริปใหม่จากรายการสิงห์ส่องโลกสัปดาห์นี้ เราจะนำท่านผู้ชม มาทำความรู้จักเรื่องราวพลิกผันของนาลันทามหาวิหาร พุทธสถานศึกษาที่ชาวโลกยุคก่อนเคยเรียกว่ามหาวิทยาลัย ที่ยั่งยืนมาได้ยาวนานกว่า แปดร้อย ปี ก่อนถึงวันดับสูญ
ดีที่สุดไม่มีที่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด
หัวใจสิงห์ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น คลื่นลูกใหม่จะเป็นพลังหลอมรวม เป้าหมายสูงขึ้น ก็ต้องพยายามมากขึ้น คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ Two Lions One Pride สิงห์คอร์ปอเรชั่น and Chelsea Football Club
นโยบายเกี่ยวกับความมั่นคง ความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสิ่งแวดล้อม หรือว่า เอส ที เป็นนโยบายหลักที่ทางผู้บริหารกลุ่มปตท.ให้ความสำคัญตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษที่ผ่านมาค่ะ
สิ่งที่ผ่านมาเราตั้งเป้าหมาย โดยเซตว่าองค์กรสากลที่เขาประเมินเราว่ามีการดำเนินการเรื่องนี้ดีแค่ไหน ดี เจ เอส ไอ Dow Jones Sustainability Index ซึ่งเขาคัดอันดับบริษัท Oil and Gas ทั่วโลกสิบอันดับแรกปตทติดอยู่ในนั้น ผมมีญาติมากมายอยู่ระยอง ก็ไม่อยากจะให้ญาติต่างๆเนี่ยอยู่โดยรู้สึกไม่ดี อยากจะให้อยู่โดยมีความรู้สึกที่ดี สร้างคุณค่าให้กับชาวระยอง ระยองเป็นฐานของปตทเป็นบ้านของเรา
ก็รับรองได้เลยนะคะว่านับจากวันนี้เป็นต้นไปชาวระยองจะมีแต่ความสุขความสบายใจ จากการดำเนินงานตามแผน เอส ที ของกลุ่มปตทที่มุ่งเน้นสร้างสิ่งดีๆ เพื่อชุมชนชาวระยองจริงๆค่ะ
ร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆ จากกลุ่มปตท
สิงห์ส่องโลกสัปดาห์นี้ พาท่านผู้ชมมาที่รัฐพิหารประเทศอินเดีย สถานที่ตั้งของนาลันทามหาวิหาร พุทธสถานศึกษาแห่งแรกในแดนพุทธภูมิ สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ ที อาร์ ดี สปอร์ตทีโวใหม่ นาลันทามีชื่อปรากฏอยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎก และอรรถกถาอยู่หลายครั้งหลายบทตั้งแต่สมัยพุทธกาล แม้ในสมัยพุทธกาลนาลันทาจะเป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆ แต่ก็เป็นศูนย์กลางการค้าและการเดินทางที่สำคัญ เพราะมีที่ตั้งอยู่ห่างจากกรุงราชคฤห์ไปทางทิศใต้ราวหนึ่งโยชน์สมัยนั้น ในพุทธประวัติจึงมีการอ้างชื่อนาลันทาอยู่บ่อยๆ เช่น คราวที่พระพุทธเจ้าเสด็จทางไกลเพื่อไปยังกรุงราชคฤห์ ก็มีบันทึกเขียนถึงที่ประทับแรมณหมู่บ้านนาลันทาปรากฏไว้เป็นสำคัญ นาลันทาอาจเป็นเพียงชื่อหมู่บ้าน แต่ก็เป็นศูนย์รวมผู้รู้ทางการศึกษามาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล เพราะที่ดังกล่าวใช้เป็นจุดนัดพบของเหล่านักปราชญ์นักวิชาการจำนวนมากในแผ่นดินขณะนั้น แม้แต่พระสารีบุตรเองผู้เป็นอัครสาวกมีความเป็นเลิศด้านปัญญา เมื่อครั้งจะประกาศศรัทธาในความเชื่อพระพุทธศาสนา เพื่อให้เหล่านักวิชาการแห่งนาลันทารับรู้ พระสารีบุตรจึงเลือกสถานที่เพื่อการประกาศความเลื่อมใสนี้ ณที่ชุมนุมแห่งนาลันทาด้วยความตั้งใจ มหาวิทยาลัยนาลันทา เริ่มก่อตั้งเป็นสถาบันครั้งแรก ในสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช อันเป็นช่วงพุทธศตวรรษที่สาม โดยมีจุดประสงค์ให้เป็นสถานศึกษาแก่ภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาอย่างเป็นรูปธรรม ต่อมาได้มีการก่อสร้างอาคารส่วนอื่นๆเพิ่มเติม จนเกิดการขยายเติบโต กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ โดยการพัฒนาทั้งหมด ได้รับการอุปถัมภ์จากกษัตริย์ในราชวงศ์คุปตะ ต่อไปถึงราชวงศ์ปาละ หลังจากนั้นนาลันทาจึงได้กลายเป็นศูนย์กลางแห่งพระพุทธศาสนานิกายมหายาน ที่มีความสำคัญจนเทียบเท่ากับมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่ตั้งขึ้นเป็นแห่งแรกในดินแดนชมพูทวีป จารึกของพระถังซัมจั๋งที่เขียนไว้ในจดหมายเหตุ การเดินทางสู่ดินแดนตะวันตกของราชวงศ์ถัง ซึ่งแปลความโดยชิวซูหลุนกล่าวไว้ว่าการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยนาลันทา มีการสอนทั้งวิชาพุทธปรัชญาไวยากรณ์วรรณคดีแพทยศาสตร์ แต่มีวิชาบังคับที่นักศึกษาต้องเรียนรู้คือพระไตรปิฎก วิชาที่หลวงจีนเฮียนจังหรือพระถังซัมจั๋งได้ศึกษาในมหาวิทยาลัยนาลันทา ประกอบด้วย ชุดวิชาคัมภีร์ในพระพุทธศาสนา ทั้งแบบหินยานและมหายาน นอกไปจากนี้หลวงจีนเฮียนจัง ยังได้เรียนเหตุวิทยาศัพทวิทยา จิกิจสาวิทยาหรือวิทยาการแพทย์ใหม่ รวมถึงพระเวทและสางคยศาสตร์ ซึ่งเป็นวิทยาการที่หลวงจีนเฮียนจังให้ความสนใจในยุคนั้น ซึ่งสมัยของหลวงจีนเฮียนจัง มหาวิทยาลัยนาลันทาถือเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุด มีความเก่าแก่ที่สุด และมีชื่อเสียงมากที่สุดในแถบเอเชียตะวันออก ภายในกำแพงมหาวิทยาลัย จึงมีห้องประชุมขนาดใหญ่ ที่สามารถบรรจุผู้ฟังได้มากกว่าพันคน และยังมีห้องสร้างแยกไปตามวิชาสาขาที่บรรยายอยู่อีกถึงแปดห้อง ในส่วนของห้องนักศึกษา ที่นาลันทาได้สร้างห้องเรียนแบ่งตามระดับการศึกษาไว้มากกว่าสามร้อยห้อง และยังมีแหล่งค้นคว้าที่สร้างเป็นห้องสมุดขนาดใหญ่ เพื่อไว้เก็บตำราและพระคัมภีร์ทางศาสนา นอกจากนี้ยังได้แบ่งพื้นที่เพื่อสร้างหอพักสำหรับนักศึกษาที่เดินทางมาจากต่างแดน รวมถึงที่เก็บยุ้งฉาง โรงครัวสำหรับหุงหาอาหารจัดเลี้ยงอาจารย์และพระนักศึกษาที่อยู่ในหอพัก มหาวิทยาลัยนาลันทาในยุครุ่งเรือง มีหลักฐานบันทึกไว้ว่า สามารถรับพระนักศึกษาไว้เล่าเรียนได้มากถึง หนึ่งหมื่น คน โดยมีพระอาจารย์ผู้สอนอยู่ประจำอีก หนึ่งพันห้าร้อย คน ในการฝากตัวเป็นศิษย์ของสถาบันแห่งนี้ จึงต้องผ่านการตรวจสอบที่เข้มงวด เพราะกว่าจะรับเป็นนักศึกษาได้จะต้องผ่านการคัดเลือกที่เคร่งครัด จึงทำให้พระนักศึกษาที่เรียนจบหลักสูตรของมหาวิทยาลัยนาลันทา มีคุณภาพเป็นที่ยกย่องอย่างสูงจากคนทั่วไป เนื่องจากมหาวิทยาลัยนาลันทา มีพระเจ้าแผ่นดินเป็นองค์อุปถัมภ์ ชีวิตนักศึกษาจึงได้รับการเอาใจใส่ เพื่อให้ผู้เรียนได้ทุ่มเทเวลาทั้งหมดต่อการศึกษาเล่าเรียน การเรียนของพระภิกษุจึงเป็นการเรียนแบบให้เปล่า โดยผู้อุปถัมภ์มีความประสงค์ให้ผู้จบออกมาเป็นผู้สืบทอดพระพุทธศาสนา เป็นการสร้างคนให้มีหลักธรรม จึงทำให้มีพระภิกษุจากแดนไกลสนใจเดินทางมาสมัครเรียนที่มหาวิทยาลัยนาลันทา เช่นเดียวกับหลวงจีนเฮียนจังหรือพระถังซัมจั๋งเป็นจำนวนมากทุกปี จะเห็นได้ว่าในสมัยของหลวงจีนเฮียนจัง หรือในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบสาม นั้น เป็นช่วงที่พระเจ้าหันสวันธนะปกครองอาณาจักรทางตอนเหนือของชมพูทวีป พระองค์ได้ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ที่สำคัญของพระพุทธศาสนา จึงได้ทรงทำนุบำรุงมหาวิทยาลัยนาลันทาด้วยความศรัทธาอันแก่กล้า ถึงได้มีบัญชาอุทิศส่วยเงินภาษีจากหมู่บ้านหนึ่งร้อยแห่ง ที่ตั้งอยู่ใกล้เมืองนาลันทา ไว้เป็นปัจจัยในการบำรุงมหาวิทยาลัย และยังมีบัญชาเกณฑ์คนจากหมู่บ้านสองร้อยแห่ง ให้คอยทำหน้าที่ผลัดเปลี่ยนเวียนมาบำรุงภิกษุสงฆ์ที่อยู่ศึกษาเล่าเรียนในมหาวิทยาลัย โดยจัดเวรมาถวายภัตตาหารมิให้ขาดอยู่ประจำ เพื่อให้พระภิกษุเหล่านั้นไม่ต้องออกไปบิณฑบาตนอกเขตมหาวิทยาลัย นักศึกษาของนาลันทาจึงสามารถอุทิศเวลาทั้งหมดเพื่อการศึกษาเรียนรู้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ดีที่สุดไม่มีที่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด
หัวใจสิงห์ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น คลื่นลูกใหม่จะเป็นพลังหลอมรวม เป้าหมายสูงขึ้น ก็ต้องพยายามมากขึ้น คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น and Chelsea Football Club
มหาวิทยาลัยนาลันทา ตั้งอยู่มั่นคงมาได้เพียง แปดร้อย ปี ก็ต้องถึงการล่มสลาย ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง หลังจากกองทัพมุสลิมเติร์กได้ยกกำลังเข้ารุกรานชมพูทวีป และสามารถครอบครองดินแดนทางเหนือได้สำเร็จ กองทัพชาวเติร์กจึงได้เผาทำลายวัดและปูชนียสถานทางพุทธศาสนาลงทั้งหมด นาลันทาจึงเป็นแดนสังหารที่เข่นฆ่านักบวชไปเป็นจำนวนมาก บันทึกของนักประวัติศาสตร์ชาวมุสลิมเขียนโดยมินฮัช ได้กล่าวถึงความโหดเหี้ยมของโมฮัมเหม็ดบุชเตียไว้ว่า เมื่อกองทัพเข้าทำลายเมืองหนึ่งในแคว้นพิหารตะวันตก อันเป็นแหล่งวิชาการของพุทธศาสนา กองทหารซึ่งนำโดยแม่ทัพชื่อ บักเตยาคินจิ ได้สั่งทหารสองร้อยนายบุกยึดนาลันทา ได้ฆ่านักบวชไปคนแล้วคนเล่า แต่นักบวชเหล่านั้นคงนั่งเฉยไม่ลุกหนีไม่ต่อสู้ ความบางตอนยังเล่าการโจมตีที่นาลันทาว่า ป้อมปราการที่นี่ช่างน่าแปลก นักรบทุกคนล้วนแต่นุ่งห่มสีเหลืองโกนหัวโล้นไม่มีอาวุธในมือ ทุกคนนั่งอยู่เป็นแถว เมื่อทหารบุกเข้าไปก็ไม่ลุกหนีไม่ต่อสู้ เมื่อเอาดาบฟันคอก็ยังนั่งอยู่ไม่ร้องขอชีวิตไม่โอดครวญ หลังจากกองทัพต่างศาสนายกกลับไป พระนักศึกษาและพระอาจารย์ของมหาวิทยาลัยนาลันทาที่รอดพ้นจากการถูกสังหาร ได้พากันออกจากที่ซ่อน เพื่อสำรวจสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ แล้วได้เก็บรวบรวมตำรับตำราเท่าที่จะหาได้ไว้รอการฟื้นฟู เรื่องสำคัญที่น่าเล่าถึงไว้คือ การค้นพบพระพุทธรูปองค์ดำ ที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าเทวาปาน ซึ่งค้นพบในยุคอังกฤษเข้าปกครองประเทศอินเดีย
ลงนะนั่งลงประจำที่นั่งของตนเอง
การค้นพบเกิดจากเซอร์คันนิงแฮม ที่อ่านบันทึกของพระถังซัมจั๋ง พระจีนที่เคยเดินทางมาศึกษาพระพุทธศาสนาในมหาวิทยาลัยนาลันทาอยู่นานถึง สิบสี่ ปี เรื่องที่หลวงจีนเขียนบรรยายไว้ ได้ให้รายละเอียดบางอย่างกับเซอร์คันนิงแฮม ทำให้เกิดการขุดค้นทางโบราณคดี โดยนักโบราณคดีรุ่นต่อมาคือ เอ เอ็ม พรอดเล่และดอกเตอร์สปูเนอร์ ในการค้นหาปูชนียวัตถุ ซึ่งเป็นสมบัติโบราณที่นักโบราณคดียุคนั้นหมายปอง ส่งไปเก็บรักษาที่พิพิธภัณฑ์ในประเทศของตนเอง
ที่สาม ของเสถียรธรรมสถานโดยคุณแม่ชีสมเสน่ห์เสถียรสุด ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินหมื่นโลกธาตุให้การคุ้มครองรักษา รับ
พระพุทธรูปองค์ดำแห่งนาลันทา เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย มีขนาดหน้าตักกว้าง ห้าสิบเก้า นิ้ว สร้างขึ้นในราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม ถือเป็นพระพุทธรูปเพียงองค์เดียวที่เหลือรอดจากการทำลายของคนต่างศาสนา ซึ่งกล่าวกันว่ายุคนั้นพวกต่างศาสนาใช้วิธีเผยแผ่ลัทธิด้วยกำลัง หากใครไม่เปลี่ยนความเชื่อก็จะถูกทำลายไม่ว่าเป็นชีวิตหรือสิ่งเคารพที่เป็นวัตถุ ในบันทึกของท่านตารนาถธรรมสวามิน นักปราชญ์อินเดีย ผู้เขียนบันทึกเรื่องการบดขยี้มหาวิทยาลัยนาลันทา ได้กล่าวไว้เพิ่มเติมว่า พระนักศึกษาและพระคณาจารย์ที่รอดพ้นการสังหารหมู่ที่นาลันทามาได้ ก็ด้วยอาศัยหลบภัยอยู่หลังองค์หลวงพ่อพระพุทธรูปองค์ดำจะเป็นด้วยอภินิหารหรือสิ่งใด ได้ทำให้กองกำลังต่างศาสนา ไม่สามารถมองเห็นชาวพุทธเหล่านั้น ทริปนี้จากสิงห์ส่องโลกหมดเวลาแล้วครับ
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน